สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม Sokao channel นะครับผม เอ่อวันนี้ผมอยู่ในเกม Survivor ครับครับ อี พี ที่สามหรือเปล่าโอเคครับ เอ่อวันนี้เราจะทำอะไรดีครับเราจะลงไปขุดแร่ข้างล่างกันเนาะโอเค ซึ่งผมได้ลงไปก่อนแล้วเนาะก็ได้ <coughs> แร่มา พอประมาณ ก็ได้แต่ iron ครับที่เหลือก็คือเจอแหละแต่ยังไม่ได้ขุดเนาะ อีอีเนี่ยครับมันเหมือนในเกม Minecraft เราครับมันจะทำเป็นบล็อกเอ่อบล็อก บล็อกแดงๆได้ไอ้นี่มันชื่ออะไรแคปอะไรเนี่ยครับก็ขุดตามแม่น้ำแล้วก็ในถ้ำนี้ก็มีครับเยอะเหมือนกันใต้ดินนี่เนาะ มันทำไอ้เนี่ยได้ครับผมไอ้ เอ่อบล็อกเนี่ยครับผมเห็นปะ ซึ่งมันสวยดีครับผมว่าจะเอาไปทำบ้านเนาะ อืม โอเคเหมือนเหมือนเหมือน Minecraft เลยเนาะไอ้เจ้าบล็อกเนี่ยโอเคเราจะไปลงเหมือง ล่างกัน อ่า pickaxe iron โอเคขอหน่อย พี่ทอสอาหารโอเคทอสมี เอ่อทอสอีก อะไรเอ่ย มืดโอเคไม่เป็นไรนอนก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวง่วง อ่าไม่ใช่ตอนนี้อ่านอนก่อน เฮ้ยยังไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยลงไปเดี๋ยวหนาวแล้วทำชุดก่อนนะ ก็เล่นเกม Survivor ครับไปก่อนเนาะสำหรับ Minecraft ก็ ยังไม่ได้ cast ครับเพราะว่าก็กลัวบั๊กเนาะเดี๋ยวมงเดี๋ยว map เราจะพังครับท่านผู้ชมก็ เอาไว้ก่อนเราตัวเต็มก่อนไม่อีกน่าจะอีกไม่นานเนาะน่าจะมาแหละ เอ่อหนังหนังโอเค ไอ้นี่หนังหมีส่วนไอ้นี่หนังหมาครับ ก็ผมเล่นแบบ easy ใช่ป่ะมันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างจะง่ายเนาะโอเคทำเสื้อเกราะ อันนี้เสื้อกางเกง เกงทำไมวะ กางเกง กางเกงทำแบบ นี้ป่ะ กางเกงไม่ใช่แบบนี้ ไอ้นี้อะไรเนี่ย ไอ้นี่กางเกงกางเกงปะ กางเกงแหละ เกาะ เดี๋ยวลองใส่ดูไม่เชื่อ อ่าผมจำได้อยู่เกาะเหล็ก ก็เอาไอรอนมา อ่าโอเคก็ จากนั้นก็เอาเสื้อไว้ตรงกลาง ไอรอนล้อมรอบ ไม่ใช่เหรอ อืม อืม อืมมันเสื้อหนังใช่ป่ะ เสื้อหนัง อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใช่เหรอ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงครับ โอเค ปั๊บปั๊บ อยู่ไหนนะอยู่นี่ เออโอ้ของเยอะแยะมากครับ ทำกันแบบไม่หวานไม่ไหวเลยนะ อืม อยู่ไหนเอ่ยเนี่ย อ๋อ เสื้อเกราะไอรอน หมวก อ๋อ หมวกอันนี้ หมวกเหล็กมีไหม พวกนี้ค้าไม่ได้เนาะ เสื้อเชิ้ต เออ ไปไป อืม นี่ปะ อ๋อ หรือว่ามันต้องใช้อีเจ้ากระดาษ แพท อืม อันนั้นเดี๋ยวนะ โอเค ไหนเอ่ย ไอรอน ไอรอน นี่ กว่าหนัง อืม เอา กดเลย เสื้อไอรอน โอ้ย แคสทั้งทีก็เนาะ โอ้ย ทำไมเสื้อผ้ามันเยอะจังเนี่ย อืม เลื่อนไปก่อนครับ โอเค ไอรอน อยู่ไหน อันนี้เพชร นี่ไงครับ เออ สกอไอรอน เอา อ๋อ มัน อ๋อ มัน <laughs> มันใช้เสื้อไอ้นี่ โอ้ย กำเบย เสื้อ ใช้เสื้อไอ้นี่ครับ อืม ก็ถูกแล้วนี่ ว่ามันใช้เป็นเสื้อ คือเสื้อไม่ใช่เนาะ อืม อ๋อ นี่มันใช้ใช้เสื้อไอ้นี่ครับ เสื้อไอ้นี่ อ๋อ มัน <laughs> เสื้อไอ้นี่ เสื้อหนังหมา อุ้ย เรามีไม่พอ อ๋อ มันใช้หนังหมา โอเค หนังสุนัขครับ ก็ เอ่อ อ่ะ ได้ได้ได้ หนังสุนัขใช่ปะ ไม่อยู่ นี่ไง โอเค แล้วก็ ครับ อือฮึอ่า ได้แล้ว ใส่เลย ไหนลองใส่ดูสิ โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เอ่อ กางเกง กางเกง กางเกงใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บดินไว้ ร่อน เก็บ เก็บ เก็บของก่อนแป๊บนึงครับ อืม พั่ว พั่วเก็บอ่ะ พั่วต้นเก็บ ไม้ ไม้ ไม้เก็บ ก็ไปไม่ไกล เออ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง โอเค มา นี่เก็บก่อนครับ อืมได้เชือก โอเคเชือกสองอัน เอาเราจะกด <laughs> จะกดกลับทำไมเนี่ย อ่ากางเกง ไอรอนมา อืมอ้าว อืมอ้าวไม่ได้อีก อะไรวะ อืมเอาไปเสื้อดีไหม กางเกง กางเกง ตัวนี้ไม่ได้เหรอแล้วมันกางเกงตัวไหนอ่ะ โอ้ยแป๊บหนึ่ง โอเคขออนุญาตเนาะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่ง โอเคก็วิธีการคราฟของก็สามารถมาดูได้ตรงนี้เนาะท่านผู้ชมอ๋อ ที่กางเกงแล้วเป็น เสื้อไอ้นี่แล้วรองเท้าล่ะรองเท้าอะไร ที่กางเกงแล้วเป็นกางเกงหนังหมาที่หนังหมี เกงตัวนี้ครับ เนี่ย โอเค ใส่ไปอ่ารองเท้าไหมรองเท้า ได้ครับรองเท้า อ้าวเก็บไม้ไว้แล้วไม้ยังไงเอ่ย หนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองอืม โอเคไอรอนรอบ แน่ อืม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับมัน สับสนมากเลย เออ ใช้รองเท้าอะไรเอ่ย เออมาร์ค บอทฟอลอมไอรอน เลเตอร์บอท เออ รีโมท บอทฟอลอม ไอรอนแอน เตอร์บอท อืม อ๋อ ถ้าผิด ท่านผู้ชมท่านไหนที่แบบว่าดูทันเนาะไอ้โง่เลยแหละจังหวะนี้ โอเค หมวกหมวกไหม หมวกอ่ะหมวกด้วยแล้วกัน อ่าโอเค พอพอได้ละอ่าโอเคครับ โอเคเก็บไปนี่ อ่าเก็บชุดนี้ไว้ไว้ใส่ทำสวนแล้วกันเนาะ โอเคไปกันเลยครับลุย เอ่อหิวไหมหิวไหม หิวไหม ไม่หิวอ้าวดูตรงนี้ได้นี่หว่าอ๋อแบบเก่ามันดูไม่ได้เนาะ โอเคครับ ขุดแร่กันดีกว่า โอเคตอนนี้ผมก็ได้ขุดไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะ โอเคลงไปอย่าแหลกสิลูก ขุดไปลึกอยู่ครับผม โอ้ยแล้วจะเอาหนังมาด้วยทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเลย อันนี้มันเหมือน เหมือน Nether Quartz นะครับผม พอเผาแล้วมันจะได้เป็นอะไรไม่รู้กระยึกกระเยือ โอเคขุดไปก่อนเนาะ ไอ้แร่ตัวนี้มันต้องเผาครับเหมือนจะเป็นส่วนประกอบของเวลาทำพวก เอ่อระเบิดอะครับ บินปืนระเบิดอะไรพวกเนี้ยนะ โอเค เอ่อโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าโอเคหมดแล้ว อืมลงไป เห็นนั่นไหมครับผม นี่อะไรอ๋อนี่ก็คอร์ส โอเค เนี่ยครับไอ้ นี่มันคือ ไอ้เหลืองๆนะครับอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปขุด นี่มันชื่ออะไรนะ อะไรเนี่ยออเดอร์ เกมแมนอะไรเนี่ยใช้ทำอะไรไม่รู้ โอเค เออมันเหมือนมันจะเป็นส่วนผสมของอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ อ๋อมันเห็นเป็นบั๊กเมื่อกี้ลงมาอย่างลึกแล้วครับยังมีบั๊กอยู่ โอเค ปึ๊บอ่าอ่านี่ครับ อันนี้เหมือนจะเป็น ไอเนี่ยไม่ต้องเผาครับได้เป็นก้อนเลย อะไร ซูเปอร์คาร์บอะไรเนี่ย มันทำ ไฟแช็กไอ้ไม้ขีดไฟได้ครับผมไอเนี้ย ทำเหมือนท็อตนะครับเอามันวางไว้บนสติ๊กไม้อ่ะ เออ นั่นแหละมันจำได้อยู่ เพราะว่าผมจำมันได้ดีครับเมื่อที่ผมเล่นครั้งก่อน ที่ผมไม่ได้แคสนะครับผม มันทำแสบกับผมเหลือเกินครับ คือจังหวะที่มันแบบว่าแหลกๆเนาะ บ้านไหม้ครับแล้ว ก็หายหมดเลย แล้วมันดับยากด้วยเนาะ ไฟแม่งไหม้ทีนี้ดับโคตรยากเลยครับเนี่ย ผ่านหมดแล้วครับ โอเคไปลุยข้างล่างกันต่อ ข้างล่างอยู่ไหนข้างล่างโอเค โอ้ยแป๊บเดียวได้สามสิบสามอันเลยครับ อ่าตรงนี้ก็ ใช่มันเองครับโอเค คือผมก็ขุดไปบ้างแล้วนะแต่ว่าไอ้ที่มันตันทาง ตันทางที่ผมขุดลงไปเนาะ ขุดไปถึงนู่นนะครับ bedrock ครับผม มี bedrock ด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป เลียนแบบ Minecraft ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่โอ้ย กูเกิดก่อน Minecraft ไม่ใช่แหละ ก็ไม่รู้ครับว่าไหนเกิดก่อนกัน เนี่ยครับตัวปัจจัยหลักอะไรเนี่ย มามาลาเชอร์ ครับอะไรนี่แหละครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเก่งเลย อันนี้มันไปเผาครับเผาแล้วมันจะได้เป็นเอ่อ เป็นก้อนๆนะครับผมคล้ายๆแบบว่าทองลงทองแดงอะไรประมาณนี้ทำ สายไฟทำวงจรเนี่ยครับแร่เนี่ยครับ สายไฟครับผม แล้วก็ที่เหลือก็คือน่าจะเป็นเอ่อ ส่วนประกอบของระเบิดเนาะ ทำระเบิดมั้งอะไรประมาณนี้เลยอู้ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ diamond นะครับเนี่ย ผมแม่งเจอ diamond อู้อย่างเยอะอะไรประมาณนี้ครับ โอเคหมดแล้วนะ โอเคครับเนี่ยครับ ช่อง bedrock ของเรา สบายสบายครับขุดแบบนี้ไม่ต้องซีเรียส และเนี่ยครับคือพระเอกของเราครับ มันคือ diamond ครับโอ้โห scrap เลย ถ้าใน Minecraft เจออย่างนี้นะครับโอ้ยผมนี่จะยิ้มเลยครับโอ้โหดูครับ ก้อนหนึ่งครับได้เท่าไหร่ครับเนี่ยสอง สองเม็ดนะครับผม อันนี้แบบว่า ขุดทีแม่งสองเม็ด ดูสิครับแป๊บเดียวครับ สิบสี่ก้อนครับ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นครับมันอยู่ติดติดกันเลย เย่นี่เป็น นี่เป็น bedrock นะครับเนี่ย นะครับคุณชาติไหนจะ แล้วก็เนี่ยครับ diamond อีกแล้วโห เรามาดูกันครับว่า นี่แค่ขุดลงมาแค่ใต้บ้านนะครับไม่ต้องไปแบบว่าเออ ต้องแบบว่าไปเสี่ยงอันตรายในมงในเหมืองอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคเจอโอ้โหขนาดนี้ แต่ผมว่าของมันยังแบบว่าตันๆนะ มันสู้ Minecraft ไม่ได้เนาะ Minecraft แม่ง ทำได้ทุกอย่างครับ ไม่นอนก็ได้นะ <laughs> อันนี้ไม่นอนไม่ได้นะครับผมผมเคยแล้วตอนกดนี่แหละ ก็คือไม่รู้อ่ะเล่นหลายชั่วโมงมากเลยเนาะมันก็จะแบบว่า หน้ามืดครับแบบมืดๆมีรูป มีรูปมันตอนนอนอ่ะรูปตัว มีตัว ตัวแซดขึ้นมาเนาะแบบเป็นอาการของคนง่วงนอนนะแล้วก็หลับไปเลย หลับอยู่ในนี้ครับ <laughs> ผมก็ คือไม่ได้กดนอนนะคือมันหลับเองอ่ะเข้าใจปะ อาจจะเข้าใจนะโอเคได้ diamond ยี่สิบสองเม็ดเลยอ่ะ โอเคตรงนี้สุดแล้วครับผม โอเค ก็ ทางนี้มีไหม อืมโอเคขุด ขุดรอท่านผู้ชมเนาะ ก็ไว้มาขุดพร้อมกันกับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขุดลงมาเล่นๆโอเคครับอันนี้ก็ โอเคอันนี้ยิ่งได้เยอะยิ่งดีครับ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบใน Minecraft ก็น่าจะเป็นเอ่อ redstone เนาะเพราะว่า มันเอาไปทำพวกวงจรนะครับ แล้วผมขึ้นไปทำให้ดูแล้วกัน โอเค อืม ก็สำหรับพวกไอรอน iron ผมก็ขุดไปหมดแล้วนะ ก็ต่ำๆนี้ไม่มี iron นะ โอเค เจอทีนี่แบบว่ายิ้มเลยครับพวกนั้นโอ้โห ยิ่ง iron นะโอ้โหเจอทีนี้ สุดยอดนะครับ เยอะมาก โอ้ยมันมีเสียงหมาเลย โอเค อืม โอ้เจอ diamond อีกแล้วครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมดูดิ ถ้าในไมน์คราฟเป็นแบบนี้นะ รวยกันทุกคนเลยครับผม โอเค อ่า เออ ชุด ชุดเกราะเหล็กนี้ก็ดีนะ ไม่มีอาการแบบว่าหนาวๆเลย ปกติมันจะหนาวนะครับ ลงมาต่ำๆเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เหมือนเมื่อกี้เหมือนมันมีสีฟ้าๆอยู่ข้างบนนะ บั๊กหรือเปล่า ไม่มีเว้ย เชี่ยขุดอันนี้ไปก่อน เฮ้ย diamond อีกแล้ว โอ้โห ยี่สิบหก ยี่สิบแปด อ่า โอ้ ได้เยอะแล้ว ได้สีเหลือง อ๋อ โอเค แร่มีอยู่แค่นี้ครับผม โอเค เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ก็ diamond นี่หว่า โอเค อ่า โอเค นี่ก็ diamond โอ้โห โอ้โห diamond โอ้โห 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 พระเจ้า ดู diamond นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห สี่สิบเมตร อื้อหือ โอ้โห ยังไม่หมดอีก อย่างที่บอกครับ มาเกมนี้ ถ้าเจอแร่มันก็จะเจอรัวๆ แต่นี่มันคือแร่ diamond เข้าใจไหมครับ มันเจอเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอเคครับ วันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาขุดเนาะ อ่าเอาอันนี้ก่อน อืม ผมจะหมดเวลาแล้วไง สี่จุดเจ็ด แล้ว ผมเบรก เอ่อ เบรกเท่าไหร่ ห้าสิบนาที แต่ว่ากินข้าวอยู่ กินข้าว สิบห้าถึงยี่สิบนาที มันจะมาเคลียร์สักครึ่งชั่วโมง กินข้าว ยี่สิบนาที เดินมาอีก สิบนาที <laughs> โรงอาหารมันอยู่ชั้นสี่นะ เดินไกลนะ หลงทาง หลงทางตัวเองหรือเปล่า แน่ๆเลย หรือเปล่า ทางขึ้นไหม โอเคเราจะ <laughs> เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปก่อนนะ ท่านผู้ชม เอ่อ ตรงนี้ทำอะไร เอ่อ ตรงนี้ขุดแร่แล้วก็ ตรงนี้ขุดอะไร โอ้ยนี่ไง <laughs> เจอเจอ โอเค เดี๋ยวเราไปเผาไอ้นี่ดูแล้วเราก็จะจบกัน ไปแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ part หน้าว่าจะสร้างบ้านนั่นแหละครับ โอเคนะท่านผู้ชม โอเค มีขึ้นไปก่อน เลยจะถึงเนี่ย โอเค เย้ยถึงสักทีดีครับ โอเค ทางขึ้นมันลำบากนะ กลางคืนแน่ๆอะไรผมได้ปิดประตูปะเนี่ย เลี้ยวดาบมาด้วย โอ้โห มันขู่ผมแต่ไกลเลยเนาะ หวด pickaxe หวดได้ครับ แต่โอ้ปิดประตูอยู่เนาะ โอเค อ่า เตาเผามา โอเค iron เอาไอเนี่ยครับ ใส่ให้ดูเนาะ ครับ แล้วก็เอา iron ออกมา โอเค เราจะดูกันอันหนึ่งก่อนนะว่ามันจะได้อะไร ปั๊บ ได้เท่าไหร่อันหนึ่ง ซึ่ง เออ ขอเก็บของก่อน โอเค เก็บอันนี้ไว้นี่ iron ก็ยังเผาไม่หมดเลย เยอะมากเลยครับแร่เกมนี้ ใครที่ชอบหาแร่นะ โอเค ขออีกอันหนึ่งครับ ขออีกอันหนึ่ง โอเค ปั๊บ อ่า มาดูที่โต๊ะคราฟครับ ใส่ไปอันเดียวครับ ปุ๊บ เนี่ยครับ ใต้เป็น สายไฟครับ แล้วก็ถ้าใส่อย่างนี้ก็จะได้เป็นถังน้ำ โอเค มันทำได้สองอย่างนี่แหละ แล้วก็ใส่ แล้วก็พวกไอ้วงจรต่างๆ ที่ยงที่เหยียบอะไรก็คือต้องมีอีเจ้า ตัวเนี้ยครับ เป็นส่วนประกอบ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนสร้างบ้านนะครับผม ที่ผมต้องหาอันนี้ก่อน เพราะว่ามันใช้สร้างบ้านเยอะไง หลอดฟงหลอดไฟอะไรพวกนี้ครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับท่านผู้ชม ก็ ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับผม